เจอกัน ดู มาเล่น <laughs> โอ้ย หมา หมาทั้งหลาย แก๊งเลียดังอะ แก๊งเลียดัง แก๊งเลียดัง พูดอะ ส่งเสียงอะ เอากาแฟไปไหน เจ้ากาแฟไปไหนอะลูก กาแฟไปไหน ไม่เห็นกาแฟ ล้างกับตา ตะกร้า ตะกร้า อะไรหมอน หมอนเอ้ย ไม่ยังลูก ไม่ยัง <laughs> เห็นแม่มาเตี๋ย เออ กินหญ้าอยู่กับย่างมาหาเว้ย แม่หมอนทอง เอา เอา กระต่าแม่ กระต่าแม่ บ่เฮ็ดดอกมันบ่แม่นี่ อย่า โอ้ย แม่เอากล้วยมาสอง <laughs> เอากล้วยมาสองหน่วย ดู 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 น้ำกิน เอา เอา กินซะ กินซะ <laughs> เบิดแล้ว โอ้ย ว่าสิเอามากินเอง แม่หมอนได้กิน หมดแล้วลูก หมดแล้ว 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 เอาเลยบ่ฟังความเนาะ บ่ต้องได้กินกันเลยล่ะ ถ้าถือมาไกลอะ แย่งกินหมด หมู โบเบ โบเบ โบเบแล้ว หมอน โบเบแล้ว เขาพากันชอบกล้วยนะคะ ได้กินก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ย ถือมาไว้จะกินเอง <laughs> แม่หมอนจัดการหมดแล้ว บางนี่มันห่มดี ไม่ร้อนแดดนะคะ เขาพากันมากินหญ้าในห่ม มันบ่ฮ้อนแดด เขาก็พากันมากิน แปลงหญ้าเราข้างนอกอย่างงามเลยนะคะ อย่างเขียวงามเลย เป็นแปลงหญ้าของแพงกูล่าเนาะ หญ้าแพงกูล่า แค่ห้าตัวเนี่ยกินอยู่ได้นานนะคะ กินแปลงนี้แล้วก็จะขยายออกให้ไปกินแปลงนอก แปลงมีอีกสองแปลงนะ มีหญ้าให้กินเยอะ ถ้ามาแค่ห้าตัวนี้อยู่ได้ กินวกไปวนมาอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องได้ตัดหญ้านะ เขาก็จะอิ่มนะคะ เราก็เลยเป็นเหตุผลต้องแยกออกมาอยู่ อยู่บ้านใหม่ก็แยกครึ่งนึงนั้นก็ตัดหญ้าให้นะคะ เพราะที่แท่เล็มหญ้ามันไม่มีแล้วนะคะ แก๊งเลียดัง ไปไหนล่ะ กาแฟไม่มาเลยนะ โอ้ นู่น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  ได้ยินชื่อมาแล้ว กาแฟ <laughs> กาแฟ ได้ยินชื่อ สนุกสนานกันไง ความสุขเล็กๆ อยู่กับสัตว์เลี้ยง โอ้ อะไรอะ บรรยากาศดีจังนะคะที่นา เสียงนกเขาขันร้องธรรมชาติ ถ่ายให้ดูความเป็นธรรมชาติของที่ไร่ที่นาของเรา อยู่ตรงนี้มันร่มรื่น เขาก็เลยมาหาแทะเล็มในร่มรื่นนะคะ ชบาแก้วโตแล้ว เป็นสาวน้อยแล้ว ปีกว่า บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ เริ่มจะเดินไปออกข้างนอก คาดว่าเริ่มอิ่ม อิ่มแล้วก็จะเดินไปกินน้ำเข้าคอก ไปหาน้ำกิน หาน้ำกินแล้วก็จะเข้าคอก นี่ชบาแก้ว ดูหญ้าอ่อนๆ ดูเขากินหญ้าอ่อนๆ กินหญ้าอ่อนๆ ชบาแก้ว ฟังเสียงนกเขา คนเกี่ยวข้าวเสร็จก็ลงกลางทุ่งได้สบาย ฤดูเกี่ยวข้าวก็จะเป็นตัดอ้อย โอ้ย กลัวไฟป่าเด้อ ฤดูตัดอ้อยนี่ไฟป่าเยอะมากนะคะ เราต้องระวังไฟป่าเนาะ ถ่ายคลิปธรรมชาติให้ดูนะคะ